นี่กวางมูตัวนั้นน่ะกินแอปเปิลเยอะ กินแอปเปิลเยอะอีกวิ่งตลอดเลยนู่นนู่นนู่นกินแอปเปิลเยอะค่ะทุกคน ดูสิหลังบ้าน ต้อ
Jag har sagt det, nu får du sluta. <laughs>
ดีแล้วที่เขายังอยู่โอ้นอนแล้วนอนแล้ว <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวนอนก็ไม่ได้เซ <laughs> น่ารักอ่ะ Inte röra inte röra mycket inte röra mycket nu söta เราก็จะไปเส้นทางนี้เนาะจ้ะ ข้ามสะพานไม้นี้ไปเนาะ ไปป้าข้างหน้าเนาะจ้ะ ข้ามสะพานไม้นี้ไปก่อน โอ้ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติ ชมธรรมชาติไปด้วยนะคะทุกคน ป่าโล่งๆจ้ะ ป่าโล่งๆ นั่นค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ถึงจุดแล้ว ถึงจุดเห็ดแล้วจ้ะ เบิ่งต่อเห็ดให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ ถึงจุดเห็ดแล้วค่ะ ไปค่ะ ย่างไปเก็บกันค่ะ บัดเนี้ย ไปเก็บนำกันกับต่อจ้ะ ข้ามคลองไปนี่ก่อนเนาะจ้ะ มันมีคลองน้ำน้อยๆ เก็บค่ะบัดเนี้ย ลงมือได้ ให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะ ดอกงามงาม ข้างก่อนต่อมาเบิ่งหม้องนี้บ่ทันได้ออกอยู่ดิ มันคือของตะออกบูเล็ดเห็ดปีนี้บางครั้งบางหม้องก็ออกช้าเนาะจ้ะ บางหม้องก็ออกช้า พี่ค่ะหม้องนี้หม้องหนึ่งเนาะ หลายแล้วค่ะพี่อ้อมอ้อมโพนน้อยล่องคลองอยู่จ้า ต้อก็เก็บมาได้ หลายเติบแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ต้อกำลังสิอวยอวยกลับลงไปเนาะค่ะก็ เห็นบ่ค่ะเต็มอยู่ทางนั้นน่ะ อวยอวยสิต้อกับยายเห็ดไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ายายเห็ดไว้ ใกล้ๆทางต้อสิเอาเห็ดไปไว้ใกล้ทางก่อนเนาะจ้า ดอกบ่ใหญ่แต่สวยได้ทุกอันค่ะ ต้อก็อยากให้ได้ภาพงามๆสวยๆ แต่ก็เทิงยังห่วงเก็บ แต่ก็อยากให้ภาพงามๆออกมาเนาะจ้ะ โอ้ย บ่มีคนมาเฮ็ดเบื้องหลังให้เบิ่งเนาะ ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้หม่องวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาวังหนึ่งอะจ้ะ วัยรุ่นสองคนขี่วิบากเข้ามาในป่า ต้อละย้านเหยียบเห็ดต้อว่าซั่น คือดอกทองคำบ่จ้ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านดูเอาค่ะ พูนน่ะ สุดยอด อุ้ย คานคาน <laughs> โอ้โห แม่เจ้า เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า แจ็คพอตอีกแล้วเรา สวยงามมากค่ะ ข้างก้อนออกหน่อยๆหนึ่งดิเจ้าจุดเนี่ย ข้างนี้ออกเพียบเลย สวยงามด้วยจ้ะ เราก็ติตั้งกล้องเนาะจ้ะ ตั้งกล้องไว้นี่ล่ะ แล้วก็สิค่อยๆเก็บไปนำค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่า เก็บกลุ่มนี้ก็สิได้เต็มถังอยู่ดอกต่อว่านะ ก็สิได้หิ้วไปตั้งไว้เนาะจ้ะ ป่านี่ก็บ่ไกลหนทางดอกจ้ะ บ่ไกลหนทางคือเก่าล่ะ กับหาเก็บหาอยู่หากินอยู่เลาะๆแหละๆหนทางไปซั่นล่ะเนาะจ้าพี่น้องขา เพราะว่าอายุกับปานนี้แล้วเข้าป่าหรือเข้าป่าไกลปีนสูงๆคือมาดามบ้านนาก็บ่ได้ดอกจ้า ก็หลายอยู่เนาะ หาหม้องใดก็พอได้อยู่อันนั้นปีนี้จ้า ก็เทศกาลล่าแอ่นก็เข้ามา เวลาใส่หมวกไอ้ใส่เสื้อก็เอามีไอ้ของพวกเรืองแสงล่ะจ้ะ เสื้อแสงเข้าไปนำหมวกไปนำต่อก็ใส่หมวกอันนี้อยู่เนาะจ้ะ จุดตรงนี้เพิ่นก็ทันได้ล่าเนาะ ก็เข้ามาได้จ้ะ เพิ่นทันได้ล่าหม้องเนี่ย อากาศก็เย็นจ้อยจ้อย แต่ว่าย่างป่าก็ร้อนอยู่ล่ะจ้ะ ย่างป่าก็ร้อนอยู่ พูดมากเก็บคอ ให้พี่น้องเบิ่งภาพเอาเนาะจ้ะ ต้องรีบเก็บค่ะ ต้องรีบเก็บ เพราะว่าเหลืออีกตั้งหลายหลายค่ะ เห็ดค่ะ เหลือหลายอีหลี ถึงยุง ถึงไหลยุงด้วยจ้ะพี่น้อง ปัดยุง มันจ่อตาปิดดีปานใดก็จังมาจ่อเฮาอยู่แหม ยุงก็ได้ <coughs> เอาดูกันใกล้ๆเนาะจ้าบัดนี้เนาะ บางหนึ่งต่อเห็ดไก่ บัดนี้ก็เบิ่งใกล้ๆจักหน่อย เบิ่งฉากไกลแล้วก็เบิ่งฉากใกล้เนาะค่ะ อากาศตอนเช้าก็เย็นจ้อยๆ พอสายๆย่างเข้าป่าก็ร้อน ไอ้กระเป๋าหลังน่ะลางเที่ยก็เอาเสื้อยัดเข้าไป มีแต่ของกินนี่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยมีคันเฮ็ดหลายสิบ่มีเวลากินฮอดน้ำเลยจ้ะพี่น้องขา เอฟ ซี ทุกท่านขา แต่ก็บ่จ่อย กลับฮอดบ้านกินว่าสั่นต้อนะต้อก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ต้อด้วยจ้า ดูสนุกสนานเพลิดเพลินกับต้อหล่าพาเพลินณตอนนี้ก็คือช่วงเวลาเก็บเห็ดก็สิมีเห็นแต่เห็ดกับมือด้วยจ้า <laughs> เพราะว่าต้อก็สิรีบเก็บเนาะจ้ารีบรีบรีบเก็บก็สิให้เห็นแต่มือบ่ได้ตั้งฉากสวยเด้อค่ะ ต้องเข้าใจคนเก็บเห็ดขายเนาะจ้าปีนี้บ่ได้ตามเป้าเด้อจ้าปีนี้ต้อต้อบอกส่ำนี้ก่อนจ้ามัวแต่ถ่ายคลิปแล้วบ่ได้ตามเป้า ปีหน้าเอาใหม่เนาะต้อล่าปีหน้าต้ออาจสิบ่ถ่ายคลิปหลายคือปีนี้เนาะจ้าปีนี้ต้อก็อยากให้ทุกๆคนเห็นว่าป่าเห็ดต้อนี่มันหลายขนาดใด อุ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่จ้าเบิ่งซอยกันกับต้อได้จ้า ป่ากับป่าห่างๆเห็ดเต็มอยู่จ้าเบิ่งจ้าไปพูนเต็มอยู่ เบิ่งเลยค่ะ งามแท้เห็ดเจ้าเอ้ย นี่คือบ่มีคำสิเว้าเนาะจ้ะคือคือยาวยาว ทั้งเก็บทั้งหันหน้าหันหลังนี่พี่น้อง <laughs> ทั้งเก็บทั้งหันหน้าหันหลัง ต้อยตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะ